ครับแล้วเราก็จะมาพูดถึงวัตถุดิบของเรากันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างครับ หลักเลยเราก็ต้องมีสับปะรดนะฮะเราจะใช้ทั้งลูกเพราะว่าเอ่อเดี๋ยวเราสามารถเอามาตกแต่งเป็น เอ่อเหมือนจานที่ใส่ ตัวข้าวอบสับปะรดนะครับ ตกแต่งมาให้สวยงามนะครับ มีหมูหยองนะครับ ของผมจะใช้อะไรที่มันทำง่ายหน่อยนะครับ หาซื้อง่ายทำง่ายครับ สูตรของเราก็จะมีลูกเกดนิดนึงนะครับ มี มะม่วงหิมพานต์นะครับ อย่างเงี้ย ทำได้เลยไม่ต้องทอดไม่ต้องอะไรละนะครับ ก็สามสิบกว่าบาทครับผม ใช้นี้เลยครับ ผงหมกไก่นะครับ ข้าวนะครับก็จะเป็นข้าวที่ ตู้เย็นมาแล้วนะครับ ไม่ควรเป็นข้าวหุงใหม่แฉะนะครับทำแล้วจะไม่อร่อย นะครับ หรือตากแห้งทิ้งไว้สักหลายชั่วโมงหน่อย นะครับ จะได้ไม่ชื้นไม่แฉะนะครับ กุ้งครับ ไส้กรอกครับ เอ่อ หอมหั่นเต๋าครับ เบคอน กุนเชียงหั่นเต๋านิดนึงนะครับ เนย ครับผม ก็ประมาณเท่านี้นะครับวัตถุดิบหลักๆที่เราจะใช้ ครับผม เดี๋ยว เริ่มกระบวนการเลยครับ เดี๋ยวไปทำกัน ครับผ่าครึ่งเลยครับ ครับ เวลาหั่นนะฮะเราวัดความสูงของสับปะรดหนึ่งกับมีดนะครับ แล้วทีเนี้ย เราก็เลื่อนลงไปนิดนึงนะครับได้รู้ระดับความลึกที่มันจะ ไม่เกินเปลือกของมันนะครับ เราลงเป็นสี่เหลี่ยมเลยครับ นะครับ แล้ว เราผ่ากลาง นะครับ แล้วก็ผ่าเฉียงนิดนึง เวลามันออกมาจะได้ออกเป็นชิ้นสามเหลี่ยมได้ก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้เราจะจัดการตรงกลางได้ง่ายขึ้นนะครับผม โอเค ตรงกลางก็ อย่างนี้ โอเคครับ ครับ ก็เอาแกนออกก่อนนะครับตรงนี้แข็ง ไม่อร่อย ครับแล้วที่เหลือเราหั่นเต๋าเลยครับ หั่นเต๋าออกมาเราก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ชิ้นพอดีคำ ครับ ออกมาหน้าตาประมาณนี้นะครับ ถ้ามันมีน้ำมีเนื้ออะไรยุ่ยๆเราใช้ช้อนขูดออกสักหน่อยนะฮะอย่าให้มันแฉะเกินไป เดี๋ยวจะทำให้ข้าวแฉะไม่อร่อย แล้วเดี๋ยวถ้าจะให้ดีนะฮะเราไป เข้าเตาอบนิดนึงให้มันแห้งจะได้อร่อยขึ้นหอมขึ้น หรือว่าเอาไปย่างไฟนิดนึงก็ได้นะครับ จะได้ไม่แฉะนะครับ ครับ ตัวสับปะรดเอามาเข้าเตาอบนิดนึงนะฮะ ให้มันพอแห้ง พอหอม นะครับมันได้หอมขึ้น ครับผม วัตถุดิบกลุ่มนี้นะครับ จะขาดบางอย่างก็ได้นะครับ อันนี้เราจะชอบเลยนะครับ หลักๆอ่ะกุ้งควรจะมีนะครับ ส่วนอีกสามอย่างเนี่ย เอ่อแล้วแต่เราเลยฮะ จะมีอย่างเดียวสองอย่างสามอย่างได้ทั้งนั้นนะครับเพื่อความง่ายในการประกอบอาหารนะครับ อ่า เปิดไฟ ครับ ลงน้ำมัน นะฮะเดี๋ยวเราจะเจียวหอมก่อนนะครับ ไฟกลางก็ได้ครับตอนนี้ อ่าแล้วเราจะสับปะรดลงไปเลยนะครับสำหรับสูตรนี้ ตามด้วยน้ำตาลนิดนึงประมาณครึ่งช้อนโต๊ะก็ได้ครับ ให้มันมีความหวานจากน้ำของมันออกมานะครับ เห็นไหมฮะ น้ำมันเริ่มออกมาแล้วนะครับ นี่เราก็จะเริ่มลงพวกเนื้อนะครับผม กุ้ง กุ้งเชียง ใส่นิดนึง นะครับขอเนยสักหน่อยอ่า เพิ่มความหอม เริ่มหอมแล้ว เริ่มหอมแล้ว อ่า ทีนี้เราลงข้าวเลยครับ ลงข้าวเลย นะครับ ผัดคลุกเคล้าให้มันเข้ากันดีนะครับ ตอนก่อนลงข้าวนะฮะ เราอย่าให้เนื้อสัตว์เราสุกเกินไปนะฮะ ให้มันพอดีพอดี ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแข็งไปไม่อร่อย เสร็จแล้วนะครับ เราจะ ตามสูตรของผมนะครับ เราจะลงนี่เลยครับ ผงหมกไก่ เนี่ยฮะ อร่อยมาก แล้วสีจะออกมาสวยด้วยครับ ไม่ใช่แค่ เรื่องของสีอย่างเดียวแต่ความหอมอันนี้ อืม ต้องลองครับ ต้องลอง เข้ากันมาก มันจะมีการปรุงมาระดับหนึ่งนะครับ แล้วทีนี้เราไม่ต้องลงขมิ้นอะไรเลยนะครับ อือหือ หอมจริง โอเคครับ ทีนี้ นี่เราก็อย่าลืมนะครับ สองอย่างที่เราจะลงนะครับ มะม่วงหิมพานต์ ครับผม ลูกเกด ครับผม เนี่ยคลุกเคล้าให้เข้ากัน โอเคครับ โอ้โห อ่า น่าทานมาก น่าทานมาก หอมครับ โอเคครับ อ่า เสร็จแล้ว อ่า เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งใส่จานกันครับ ใส่ตัวสับปะรด อ่า ครับ เสร็จแล้ว ออกมาหน้าตาประมาณนี้นะครับ น่าทานมาก แต่ว่า เราอย่าลืมนะครับ ใส่ หมูหยองเพิ่มเข้าไปครับ ตัวนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับ ขาดไม่ได้ ขาดไม่ได้ มันจะเข้ากันมากเลยครับ อ่า เติมหมูหยองเข้าไปนะครับ แล้วก็ผักชีนิดนึง อ่า ครับผม เนี่ยครับ ข้าวอบสับปะรด หอมมากครับ ลองทำกันดูนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ กับรายการอร่อยง่ายบายกังนะครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากเอากด ซับสไครบ์ อย่างเดียวก็ได้ครับ อย่างอื่นไม่ต้องเลยก็ได้ครับ ขอแค่ เอ่อ สามารถติดตามกันได้ก็พอ นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ กับ เอ่อ เมนูถัดไป ครับ กับอร่อยง่ายบายกัง ครับผม ลองทำนะครับ สวัสดีครับ